ออนแหมจะชนะพิมพ์เอาใหญ่เลยนะหญิงเชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ตอนจบเกมนะอีกฝั่งจะพิมพ์มา ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ ตัดมาจาก stream นะคะ คอนต้น ซึ่งตานี้หญิงเองก็ได้เล่นเป็นรับบทเป็นบอนนี่สาวน้อย และตานี้ก็เหมือนเกมจะดำเนินกันไปปกติค่ะ ก่อนที่หญิงตุยนะคะหญิงก็ได้สร้างลูกระเบิดเอาไว้หนึ่งลูกทำให้โมเรนยิงยากขึ้นและเพื่อนของเรานะคะ ก็ตามมาเก็บงาน ดีนะที่เพื่อนเราสามัคคีกันมากนะคะ มาเติมกันจนวินาทีสุดท้าย แต่ทว่าเหมือนลิงอีกฝั่งเขาจะไม่ยอมค่ะ ก็เลยเข้ามานะคะ ก็เลยกลายเป็นตัวแถมไปเลย และเหตุการณ์มันเริ่มจากตรงนี้ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าแท้งเราโดนรุม ซึ่งก็ได้ลากตีนมาหาโจ๊กเกอร์ด้วยทำให้โจ๊กเกอร์กับโตโร่ตายคู่ ซึ่งเลนบนนะคะโมเรนกับอ้อยก็ทำการบวกกันแต่ทว่าอ้อยเราเสียเปรียบ และได้ทำการขีดไปนะคะ ตอนนี้เหลือ 2 คนหญิงที่เพิ่งเกิดมากับฟอเรนติโนหญิงก็เลยตัดสินใจใช้ ulti ใส่ creep ไปก่อน ซึ่งฟอเรนติโนของเราก็กล้าหาญมากเข้าไป1ต่อ 5 อย่างไม่เกรงกลัวศัตรู และฟอเรนติโนก็ได้ตายลงไปเหลือแค่หญิงคนเดียว ซึ่งหญิงพยายามกันบ้านนะคะ แต่ทว่าทุกคนเห็นอะไรนี่หมาหญิงโดนแน่นอน100%ซึ่งตอนนั้นก็คิดในใจแล้วว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยฉันไม่ได้แล้วจ้ะแล้วพอหญิงโดนเกี่ยวโอมาก็เข้ามาทุบลิงก็ฟิกมาทุบ oh my god ก็ไปสวรรค์อย่างรวดเร็ว ซึ่งตอนนี้ทีมเราก็ได้เดสมอลเล่ทั้ง 5 คนมีโจ๊กเกอร์กับโตโร่ที่เกิดเร็วที่สุด ซึ่งแน่นอนว่ามันมี creep อยู่ตัวหนึ่งไม่ทันอย่างแน่นอน 100%ซึ่งตอนนี้หัวใจหญิงกับลูกเพจเต้นตุ๊บๆแล้ว ซึ่งคนที่เกิดเร็วที่สุดนั่นก็คือโจ๊กเกอร์กับตูโร่ 6 วินาที ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ทันค่ะเฮ็ดจังไดมันกระบอทันแน่นอน แต่ทุกคนสังเกตอะไรไหมพวกเขาไม่ตีป้อมยืนนิ่ง และนี่คือสิ่งที่พวกเขาพิมพ์มานะคะ บอกว่าอ่อนขอบคุณขอบคุณ และสวรรค์เป็นใจค่ะ creep ตัวนี้ทุกคนสังเกตนะมันตายค่ะ และทีมของเราโตโร่กับเดอะโจ๊กเกอร์นะคะ ก็ได้เกิดมาจังหวะนี้มันตีป้อมไม่เข้าเอาแล้วค่ะ คือจังหวะสวนของเราแล้วโตโร่กับเดอะโจ๊กเกอร์นะคะ มีอะไรก็ไม่สนค่ะใส่สุดไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะดันจบเลย ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นจังหวะเดียวเท่านั้นที่เราจะต้องสวนบ้านให้จบเลย เพราะว่าอีกฝั่งตายถึง 2 ตัว และทีมเรานะคะน้องอ้อยนะคะ ก็ได้โหนเก็บในส่วนของแอสเซนกามาอีก 1 ตัว ซึ่งอีกฝั่งนะคะ ก็เหลือแค่แวนกับลิงในการกันบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าเขากันไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าทีมเรานะคะมีทั้งโจ๊กเกอร์กับโตโร่และในส่วนของฟอเรนติโนกับหญิงนะคะ ก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยจะมาสมทบเพื่อน ซึ่งพี่โตโร่ของเรานะคะไม่รอ creep ทันทีค่ะ เข้าไปแทงให้เพื่อนเลย และเปิดไฟให้เพื่อนสวยจัดนะคะ เข้าไป stun ศัตรูด้วย skill 3นะคะทำให้อีกฝั่งนะคะตาย และตานี้นะคะทำให้หญิงกับลูกเพจชนะมาแบบงงงๆเหมือนกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเกมชนะที่ป้อมจ้า